น้อมกราบ คติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟังในหัวข้อ ก่อนนอนคืนนี้ อย่าลืมตามคำโบราณ กราบหมอนห้าครั้ง เสริมสิริมงคลให้กับชีวิต เทวดารักษาคุ้มครอง ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ โบราณว่ากราบหมอนห้าครั้ง เสริมสิริมงคลให้กับชีวิต การกราบหมอนห้าครั้งก่อนนอน ตื่นขึ้นมาสดชื่น ปลอดภัยวันใหม่ พระพุทธศาสนานั้นสอนให้ระลึกถึงผู้มีพระคุณ ผู้มีพระคุณคือผู้ที่ทำคุณต่อเรา หรือต่อบุคคลผู้ที่เรารัก และมีพระคุณต่อเรา ผู้มีพระคุณที่จะกล่าวถึงได้แก่ หนึ่ง พระพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นศาสดาเอกของโลก ตรัสรู้ชอบโดยพระองค์เองครั้นตรัสรู้แล้วก็ไม่หวง ทรงเมตตาสั่งสอนให้คนอื่นได้ตรัสรู้ตาม ใครจะรู้ตามพระองค์ พระองค์ก็ไม่หวง ทรงแนะนำหนทางแม้ความเป็นพระพุทธเจ้าเหมือนพระองค์ พระองค์ก็ทรงชี้หนทางให้ จะมีศาสดาองค์ใดที่ใจกว้างเท่านี้ สอง พระธรรมเจ้า คือธรรมสั่งสอนขององค์พระพุทธเจ้า ที่ให้เราเลือกปฏิบัติตั้งแต่ขั้นพื้นฐาน อันได้แก่การแบ่งปันซึ่งกันและกัน ที่เรียกว่าทาน การรักษา กาย วาจา กฎกติกาของสังคมที่เรียกว่าศีล และการทำจิตให้ผ่องใส เกิดความรู้ที่เรียกว่าปัญญา สาม พระสงฆ์ เรารู้คำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนา ส่วนหนึ่งก็มาจากพระสงฆ์ ตั้งแต่พระสงฆ์ยุคแรกที่บวชปฏิบัติตามคำสอนของพระศาสดา มีการสืบทอดทรงจำคำสอนเรื่อยมา จนถึงพระสงฆ์ยุคปัจจุบันนี้ พระสงฆ์ยังถ่ายทอดคำสอนอันดีงามนั้น สู่บรรพบุรุษหรือบุพการีของเรา อันมีมารดาบิดาเป็นต้น ซึ่งท่านก็ทำหน้าที่มารดาบิดาอย่างดีที่สุดตามหลักคำสอนในทางพระพุทธศาสนาที่ท่านได้รับมา สี่ มารดาบิดา มารดาคือผู้ให้กำเนิด ส่วนบิดาคือผู้ยังให้เกิด นั่นเป็นการแปลตามตัวอักษรของคำว่ามารดาบิดา มารดาบิดาจะเรียกว่าอะไรตามภาษามนุษยชาติก็ตาม แต่ท่านคือผู้มีพระคุณต่อเรา ท่านได้เลี้ยงดูเรามา มารดาบิดานั้นจะเป็นใคร ตกอยู่ในฐานะใด มีอาชีพอะไร นับถือศาสนาอะไร ท่านก็ยังเป็นมารดาบิดาของเรา เป็นผู้มีพระคุณต่อเราเช่นเดิม เป็นบุคคลที่เราพึงแสดงความกตัญญูกตเวทีเช่นเดิม นี่คือความใจกว้างของพระพุทธศาสนา ห้า ครูอาจารย์ คือผู้ให้วิชาความรู้แก่เรา ครูในที่นี้คือผู้สอนสั่ง ผู้แนะนำ ผู้ฝึกมารยาทเรา แน่นอนว่ามารดาบิดาย่อมตกเป็นครูอาจารย์คู่แรกของเรา ซึ่งเรายกไว้ในฐานะมารดาบิดาผู้ให้กำเนิด ต่อมาก็ได้แก่อาจารย์ที่สอนสั่งเรา ให้ความรู้เรา ฝึกเราเป็นคนดี แม้คำพูดคำเดียวที่ทำให้เราเกิดความรู้ ความสามารถ กลับกลายให้เราเป็นคนดีมีความรู้ คนผู้นั้นก็ถือว่าเป็นอาจารย์เราได้ ซึ่งอาจารย์นั้นมีทั้งอาจารย์ในสถานศึกษา และอาจารย์ในสังคมรอบข้างเราด้วย ท่านทั้งห้านี้ถือว่าเป็นผู้มีพระคุณ ที่บุคคลไม่ควรประมาท ควรตามระลึกถึงพระคุณของท่านอย่างเนือง หากตอบแทนคุณได้ก็ควรตอบแทนคุณตามสมควรแก่ฐานะและโอกาส หากตอบแทนคุณใดๆไม่ได้ด้วยการกระทำต่อหน้า ก็ควรที่จะตามระลึกถึงพระคุณของท่าน โบราณอาจารย์ได้ประพันธ์คำกล่าวระลึกถึงพระคุณทั้งห้าไว้ เพื่อให้เราระลึกถึงก่อนนอน เรียกว่าคำไหว้ห้าครั้ง ดังนี้ หนึ่ง นมัสการพระอรหันต์สัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยคำว่า อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ กราบลงหนหนึ่ง สอง ไหว้พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าด้วยคำว่า สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ กราบลงหนหนึ่ง สาม ไหว้พระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าด้วยคำว่า สุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กราบลงหนหนึ่ง สี่ ไหว้คุณมารดาบิดาด้วยคำว่า ไมหัง มาตาปิตูนังวะ ปาเท วันทามิ สาทะรัง กราบลงหนหนึ่ง ห้า ไหว้ครูอาจารย์ด้วยคำว่า ปัญญาวุฒิกะเรเตเต ทินโน วาเท นะมามิหัง กราบลงหนหนึ่ง แต่นั่นพึงตั้งใจแผ่เมตตาจิต แผ่เมตตาไปยังเพื่อนมนุษย์ และสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ด้วยคำว่า ขอท่านทั้งหลาย อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย จงมีความสุขกาย สุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเทอญ เสร็จแล้วก็หลับนอนตามสบาย เรื่องเล่าการกราบหมอนก่อนนอน อานิสงส์การกราบหมอนก่อนนอน การกราบหมอนก่อนนอนเป็นสิ่งที่ปู่ย่าตายายแนะนำสั่งสอน ให้เรานั้นทำมาตลอด สมัยผมยังเล็ก การกราบหมอนก่อนนอนจึงเป็นกิจวัตรประจำวันอย่างหนึ่ง และก็เป็นการกระทำง่ายๆที่ทำให้เราหลับสบาย โดยเฉพาะยามที่ต้องไปนอนต่างถิ่น การกราบหมอนแล้วเอ่ยขอเจ้าที่เจ้าทางให้ได้อาศัยอย่างสงบสุข ทำให้ชีวิตนักเดินทางที่ผ่านมาร่วม สี่สิบ ปีของผม ยังไม่เคยประสบเหตุการณ์ร้ายแรงหรือเหตุการณ์ร้ายใดๆเลย การกราบหมอนนั้นพัฒนาต่อมาจากการสวดมนต์ก่อนนอน ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ควรทำเหมือนกัน จะสวดมนต์สั้นหรือยาว ก็ขอให้ได้สวดมนต์ก็ยังดี เพื่อดึงจิตใจให้ระลึกถึงสิ่งดีงาม ระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ พ่อแม่ ครูอาจารย์ เพื่อโน้มน้าวจิตใจให้รู้ผิดชอบชั่วดี หลังจากชีวิตผ่านเรื่องราวกิเลสตัณหามาตลอดทั้งวัน หมอนคนโบราณจัดว่าเป็นของสูง เพราะให้หนุนหัว จนมีคำขู่เด็กที่เอาหมอนหนุนหัวไปรองนั่ง ว่าก้นจะเป็นฝี ซึ่งก็เป็นกุศโลบายอย่างหนึ่ง เพื่อป้องกันเด็กเอาหมอนไปเล่นจนสกปรก และเมื่อนำเอามาหนุนหัว ก็จะทำให้เชื้อโรคเข้าสู่ตัวได้ง่าย เพราะหัวของคนเรามีช่องทางรับเชื้อโรคได้ง่ายหลายทาง เช่น ตา ปาก จมูก หู การกราบหมอนมีหลายแบบ คือกราบแบบไม่คิดอะไร ทำเหมือนว่ายน้ำท่ากบ ปลกปลกสามทีก็เป็นจบ แล้วซุกหัวนอนต่อ แบบนี้ไม่แนะนำนะครับ การกราบหมอนควรมีสติ อาจกราบแบบสามครั้ง คือเอ่ยคำว่า อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าแล้วกราบ ต่อมาเอ่ยคำว่า สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ คิดถึงคำสอนอันดีงามของพระพุทธเจ้า แล้วกราบ ต่อมาเอ่ยคำว่า สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ คิดถึงพระสงฆ์แล้วกราบ ทั้งหมดนี้จะเปลี่ยนเป็นบทถวายพรพระอิติปิโสแทนหรือเพิ่มก็ได้ หากกราบแบบครบแล้วต้องกราบห้าครั้ง โดยครั้งที่สี่ให้ระลึกถึงคุณบิดามารดาแล้วกราบ ซึ่งสามารถเอ่ยคำว่า ไมหัง มาตาปิตุนังวะ ปาเท วันทามิ สาทะรัง ก่อนกราบก็ดี และครั้งที่ห้าคือการระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ก่อนกราบก็ได้ การกราบอาจไม่ต้องเอ่ยเป็นคำบาลี แต่เอ่ยเป็นคำไทยก็ได้เช่นกัน ข้าพเจ้าขอสักการะบูชา และระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ แล้วกราบ ก่อนกราบจะอธิษฐานให้คุณพระคุณเจ้า เหล่าเทพยดาทั้งหลาย คุ้มครอง ปกปักรักษา ก็แล้วแต่ศรัทธา มีเรื่องเล่าว่าสมเด็จพระพุทธาจารย์โตแห่งวัดระฆังจะมีบทสวดก่อนนอนเพิ่ม คือบทพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ซึ่งจากเรื่องเล่าบอกว่าการสวดแบบนี้ทำให้ไม่มีสิ่งร้ายใดๆมาทำอันตรายใดๆสมเด็จท่านได้เลย การกราบไหว้เป็นการแสดงความสุภาพ อ่อนน้อมถ่อมตน ย่อมเป็นที่เมตตาแก่ผู้ที่พบเห็น รวมทั้งเหล่าเทพยดาทั้งหลาย สำหรับผู้ที่ไม่เคยนอนหนุนตักแม่ตักพ่อนั้นพอจะมีอยู่ แต่ผู้ไม่เคยนอนหนุนหมอนเลยนั้น คิดว่าคงจะหายากสักหน่อย ส่วนคนที่ไม่เคยกราบหมอนหรือสวดมนต์ก่อนนอนนั้น น่าจะมีอยู่ไม่น้อย ก่อนนอนเกือบทุกคืนจะสวดมนต์ไหว้พระ ระลึกถึงคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณมารดาบิดา ปู่ย่าตายาย พี่ป้าน้าอา ญาติพี่น้อง ครูอาจารย์ ตลอดจนผู้มีพระคุณทั้งหลาย รวมทั้งเจ้ากรรมนายเวร หรือศัตรูที่เคยมีต่อกันมาด้วยการกราบห้าครั้ง แล้วแผ่เมตตาด้วยใจ ไม่ต้องใช้น้ำ ก่อนที่จะถึงเวลานอนเป็นประจำ ก่อนจะล้มตัวหรือเอนกายลงนอน การกราบที่หมอน เพราะได้รับคำสอนจากผู้มีเมตตาว่า ให้เปรียบหมอนที่หนุนนอนทุกคืนนั้น เปรียบเสมือนว่าเป็นตักแม่ตักพ่อ โดยให้ระลึกถึงว่าได้กราบตักแม่ตักพ่อก่อนนอนทุกคืน นี่คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ